สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอดกระจังหน้านะครับ เจ้าตัว gino นะครับ ตัวนี้นี่จากกระจังหน้าธรรมดาเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบที่มีไฟสปอตไลท์สองดวงสีเหลืองๆเนี่ยครับ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ให้เพื่อนดูสภาพอันนี้ยังใหม่ๆสวยๆอยู่นะครับ ซื้อมาจากในเน็ตนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่า ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ จะได้เปลี่ยนแบบที่เราชอบให้มันสวยงามขึ้นนะครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดฝากระโปรงนะครับ แล้วเราก็จะมีตำแหน่งนะครับ ไฟหน้านะครับที่ต้องถอดออก มีถอดไฟหน้านะครับ ถอดไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ถอดป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็จะตัวกระจังหน้าก็จะมีจุดยึดน็อตกับตัวถังอีกสี่จุดนะครับ แล้วก็ใต้ซุ้มล้ออีกนะครับ ข้างละหนึ่งตัวนะครับ เรามาดูวิธีการถอดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ ไฟหน้าก็มีน็อตสองตัวนะครับ ถอดออกมานะครับ เป็นโคมครอบอยู่ นะครับ พอถอดไฟหน้าเสร็จแล้วก็ ถอดของเขาออกทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ นี่ครับ ถอดออกเสร็จแล้ว เราก็มาถอดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะมี น็อตยึดอยู่ด้านในอีกหนึ่งตัวนะครับ ข้างละหนึ่งตัว ก็ใช้ ประแจมาขันออกนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าไฟเลี้ยวก็จะเป็นเกลียวปล่อยนะครับ ตัวเดียวนะครับ ถอดออกแล้วก็เลื่อนสไลด์มาทาง ซ้ายนิดหนึ่งก็ถอดออกแล้วครับ แล้วเราก็ถอดขั้วไฟออกด้วยนะครับ อย่าลืม นี่ครับ ขันน็อตออกก่อน ถอดไม่ยากครับ แต่ว่าน็อตมันค่อนข้างที่จะหลายจุดอยู่นะครับ ค่อยๆถอดกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ มาถอดป้ายทะเบียนออกนะครับ ในป้ายทะเบียนออกด้านหลังก็มีน็อตยึดอีกสองตัวนะครับ นี่นะครับ ถอดออกแล้วนะครับ เราก็ขันน็อตที่ยึดออกสองตัวนะครับ นี่ครับ ป้ายทะเบียน เริ่มผุเป็นสนิมแล้ว นี่ครับ ค่อยๆถอดออก นี่ ถอดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ไป นี่ครับ มา นี่ตัวนี้อีกสี่จุดนะครับ ตัวกระจังหน้าด้านบนนี่ครับ เขายึดกับคานตัวถังด้านหน้าไว้นะครับ ก็ มีน็อตทั้งใช้ ประแจขันนะครับ แล้วก็ใช้สว่านนะครับ นี่ครับ ก็ยิง ยิงดอกสว่านออกนะครับ ทั้งหมดก็สี่จุดนะครับ ก็สามารถที่จะถอดออกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปยึดนี่ครับ ตรงนี้จริงๆแล้วมันจะมีตัว เกลียวปล่อยนะครับ ยึดตัวกันชนล่างเข้ากับตัวแก้มด้านบนนะครับ อันนี้ก็ใช้ สี่แฉกขันเอาเลยครับ ซ้ายขวาข้างกับตัวนะครับ ตัวนี้ก็มี มีเป็นเดือย ล็อกเข้ากับตัวถังนะครับ ค่อยๆดึงดึงขยับขยับออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมถอดสายไฟเลี้ยวออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวรั้งกันอยู่นะครับ หลังจากถอดออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปทำความสะอาดเลยนะครับ เอาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ฉีดสิ่งสกปรกที่มันค้างค้างมา นานหลายปีออกนะครับ ขี้ดงขี้ดินขี้ฝุ่นต่างๆนะครับ เอาออกให้มันเรียบร้อยสวยงามเลยนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับ แล้วก็เอาไขควงนะครับ ขันออกมานะครับ มีน็อตอยู่หกจุดนะครับ ขันออกเสร็จแล้วมันก็มีลิ่มด้านล่างอยู่สี่ สี่อันนะครับ สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ การถอดออก คราวนี้นี่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของการใส่ คือตัวกระจังหน้าที่มีไฟสีเหลืองสองตัวเนี่ยครับ ซ้ายขวาเนี่ย เวลาจะใส่กับแผงเดิมแล้วเนี่ย มันจะไปติดคานนะครับ เราต้องเอาตัดออกนะครับ เพราะใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ยัดไม่ลงนะครับ ด้านขวาเนี่ยไม่มีคานก็สามารถใส่ลงไปได้ ส่วนด้านซ้าย นะครับ มันมี คาน อยู่นะครับ ก็เอาเลื่อยตัดออกเลยนี่นะครับ นี่มันติดโคมไฟไม่สามารถยัดลงไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวหาปากกามามาร์กทำเครื่องหมายไว้ว่าเราจะตัดตรงไหนนี่ครับ ด้านนี้นี่โล่งๆนะครับ ยัดเข้าไปได้เลย ส่วนด้านนี้นี่ก็ต้องมาตัดเว้าหน่อยนะครับ ให้โคมไฟเขาเข้าไปได้ ถ้าเพื่อนๆจะทำก็ค่อยๆวัดค่อยๆตัดดูนะครับ ตรงไหนมันติดก็ค่อยๆบากค่อยๆเว้าเข้าไปนะครับ นี่ครับ ค่อยๆบาก ทีเดียวมันจะไม่สำเร็จนะครับ เราค่อยใส่ค่อยเทียบเอามาดูกันว่าตรงไหนมันติด ติดเสร็จก็ถอดมาทำเครื่องหมายไว้นะครับ แล้วก็มาตัดมันอีกนะครับ เอาจิ๊กซอว์ตัดเลยนะครับ ค่อยๆตัดค่อยๆบากเว้ามันเข้าไปครับ ให้ไฟของเรายัดลงไปได้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เอามาลองสวมดูอีกทีนึงนะครับ ขั้นตอนก็ดูค่อนข้างจะยุ่งยากอยู่นะครับ แต่ว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับ นี่ครับ บากเสร็จแล้วไม่พอนะครับ ยังติดอยู่ ก็ ทำเครื่องหมายมาร์กไว้นะครับ เอามาบากมันต่ออีกนี่ครับ ติดอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ พอบากเสร็จแล้วเนี่ยพอมันเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะ ไปติดอยู่ตรงกลางอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงกลางก็จะ มีเดือยพลาสติกอยู่ที่กระจังหน้านะครับ เราก็ตัดมันออกนะครับ นี่ครับตำแหน่งที่บากเข้าไปมีด้านบนด้านซ้ายด้าน ล่างด้านขวานะครับ ตัดออกหมดเลยนะครับ ถึงจะใส่ได้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนี่ยัดเข้าไปพอดีแล้วครับ ยัดลงแล้ว แต่ว่าตรงกลางจะติดอยู่นิดนึงนะครับ เราก็มันเป็นแกนพลาสติกออกมาที่กระจังหน้า ก็ วัดแล้วก็ตัดมันให้เสมอกันนะครับ มันก็จะเข้าไปได้พอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตใส่ให้แน่นเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกขันแน่นไปเดี๋ยวมันจะแตกออก แล้วจะเสียของเอานะครับ นี่ครับขันน็อตไปนะครับ มีอยู่หกจุดนะครับ มีน็อตมีแหวนยึดให้มันแน่นๆนะครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้ผมใส่ไปเนี่ยผมไม่ได้ต่อสายไฟนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานมันนะครับ เพียงแต่ติดให้มีหน้าตามันสวยๆเฉยๆนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ สวยงามไฉไลเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ ใส่ก็ทำตามขั้นตอนเหมือนตอนที่ถอดนะครับ ค่อยๆใส่ค่อยๆขยับตำแหน่งให้มันตรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมดึงสายไฟออกมาก่อนนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวยึดน็อตเสร็จแล้วไม่ได้ดึงสายไฟมา ต้องมานั่งถอดอีกนะครับ นี่ครับล้วงออกมานะครับ ดึงสายไฟแล้วก็ มันเป็นซ็อกเก็ตอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมยึดน็อตข้างในก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไฟเลี้ยวใส่เข้าไปนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ค่อยทำกลับไปตามขั้นตอนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็มานำเสนอแนะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วิธีการถอดกระจังหน้า gino นะครับ ถ้ามีใครสนใจก็ลองลองดูกันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกๆคนครับ